ฮัลโหลสวสทุกคนเมือนี้นะ้ตซีมารีวิวไอเทมเด็ดที่ใส่แล้วหน้าใสปิ๊งใส่ก่อนนอนเป็นประจำก็คือจะมีสกินแคร์เนะาะแล้วก็ฟิลเตอร์ครีมในก่อนอื่นเมืดอจะมารีวิวตัวที่หนึ่งเนาะตัวที่หนึ่งจะเป็นเซรั่ม m n v เด้อทุกคนตัวนี้จะมีวิตามินอ e. ี ซเซรั่มตัวนี้จะเติมน้ำให้ผิวเนียนซุ่มซื่นกระชับหูขมขนลดปัญหาห้อยฝ่าห้อยสิวบนใบหน้าจุดด่งดับต่างๆบนใบหน้าเอาน้องมันจะสวยลดลงคือบอกเลยทุกคนนอาไซ้ได้สองทีแล้วหูสึกันหนาใสคืนเนาะ,นาละ,นาละและที่สำคัญมีวิตามินเอสเส้นกดผลไม้น้ำ,นำทุกคนคือแบบขากเนาะใครที่ยังบ่เคยใซ้เนาะหีไปลองซื้อมาไซ้ลองเบิง่ง คือเนื้อเซรั่มตัวนี้ของน้องเนาะจะซึมไว้ระกาเกียร์ง่ายเด้อทุกคนเม่ว่าทาปุ๊บแล้วก็ซึมปับเลยแนะนำสาวๆนี่ไปโซ่ออมาใส้เลยเด้อทุกคน มาเซรั่มตัวที่สองเนาะเป็นเซรั่มของอีสกรีน power ten <10. S 3> ตัวนี้มันจะมีวิตามินซีด้วยทุกคนเซรั่มตัวนี้เราจะมีส่วนผสมของวิตามินซีและกาซาเขียวสวยให้ใบหนา้ากระจ่างใสสยบคมหมองคำ้ำลดรอยจุดด่างดำอย่างอ่อนโยนนะและก็พิเศษก็คือกระสอบหูขมข้คน,คนคือกันเลย ในส่วนเนื้อเซรั่มเนาะจะเป็นสีใสมีความเข็มคุณทางง่ายแล้วก็ซึมไว้วิธีใช้ก็คือบำรุงตอนเศ้าแล้วก็ตอนเล้งโกนนอนเนาะสำหรับสาวๆที่ว่ามีผิวใบหน้าที่ว่าแห้งแล้วก็หมองคล้ำแม่นแนะนำให้ใช้เซรั่มส่งตัวนี้เลยทุกคนก็คือเซรั่มอีกเอนวีและวก็อ e ีสกินคือมันจะสวยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีเลยแหละทุกคน มาตัวที่3กันเลยก็คือฟิลเตอร์สกีนทุกคนเป็นไน์ครีมเนาะตัวนี้แม่มันจะช่วยให้หน้าขาว,นนวา la, เนียนใสลกัสสว่างมีออร่าเนาะและที่สำคัญจะช่วยให้ผิวเาอิมฟูซุ่มซื่นช่วยลดห้อยสิวลกักระชับหูขุมข้นนำคือฟิลเตอร์สกีนเนาะ มันจะมีสารสกัดจากฮก,กลักสนิทเลยทุกคนแล้วก็สารสกัดพรีเมียมน้ำเข่าอีกเซาสนิทเลยนเนื้อคลีมของน้องเมนจะทางไงเกียงไงโบเหนียวเน,เนื้อนะ เป็นอะไรทุกคน3ามอย่างที่น้อยแนะนำมาถ้าว่าผู้ใดมีปัญหาบหนใบผิวหน้าแม่แนะนำลงไปไส้บ้งเดอ้อน้อยจะแนะนำทีว่าเน้นไส้เราเห็นผลน้อยตอบจุดสำหรับสาวๆทในใดที่ว่ามักไส้เซลัม่มน้อยจะแนะนำให้เป็นเซรั่ม m n v และกับสกินแคร์าว่ามักนื้อครีมน้อยจะแนะนำให้ใส้เป็นฟิลเตอร์สกรีนเลยคือไส้ดีหมด3อ,อย่างเนาะ หลังจากบำรุงหน้าแล้วเขาก็จะบ่ลืมบำรุงปากนะทุกคนเฮาจะมาบำรุงปากก่อนนอนเลยด้วยลิปสติกมันสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบึ่งในคลิปนี้แล้วทว่า,วามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้อยดีเด้อสำหรับมือน,นี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายทุกคน